เท่ใช่ไหมล่ะ อยู่เหรอ ก็โอเคครับผมสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BIKII X2 นะครับผมวันนี้นะบอกเลยว่าเราจะมาทดสอบฝีมือไอเด็กน้อยกระโปงคนนึงอะที่มันรู้สึกว่าแบบคนจะพูดถึงเยอะเกินไปแล้วพี่รู้สึกไม่ถูกโฉลกกับมันเลยได้ข่าวว่าเป็นเด็กน้อยอายุ12ที่แบบเป็นนักแข่งโปรลีกที่อายุน้อยที่สุดอะคิดว่าเก่งเหรอตัวเท่าลูกหมาจับโทรศัพท์ยังจะไม่ไหวเลยต้องมีไม้เท้าหรือเปล่าเนี่ยมาค้ำโทรศัพท์อีกทีอะครับ แล้วแบบอยากจะมาท้าบัลลังก์เล่นผิวยิงหัวโอ้โหแตกหนึ่งสวยพี่สวยเป็นมาลีเหรอ หรือสอนราม ก็ไม่ใช่คิดว่าจะเก่งพอเหรอครับไอ้อะไรนะปุ่นก๊อตปุ่นก๊อตอะไรนะปุ่นปุ้นอะไรเนี่ยโอ้ ชื่อก็ไม่น่าจะเก่งแล้วอะครับทุกคนก็บอกเลยว่าถ้าแบบมีน้องๆหนูๆคนไหนเนี่ยอายุ12 13 14เนี่ยแล้วคิดว่าฝีมือสู้ไอ้เด็กคนนี้ได้เนี่ย inbox พี่มาเลยเดี๋ยวพี่ปั้นเองแล้วมาข่มไอ้นี่หน่อยดิคิดว่ามันเก่งเกินไปแล้วเหรอพี่ว่าก็มันไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เรามาทดสอบฝีมือมันเนี่ยมันจะเก่งจริงหรอมันจะแบกพี่ได้ไหมเดี๋ยวจะแอบล้มมวยโชว์เลย ถ้าแบกไม่ได้ก็ถือว่าแบบฟุกอ่ะเขามันก็ลูกฟุกอะนะแบบเด็กๆมันก็ฟุกกันได้ธรรมดาทุกคนแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ยเด็กมันจะทำได้หรือเปล่าถ้ามันทำได้ก็ถือว่ามันเก่งมันเก่งแล้วไงเดี๋ยวพี่หาคนที่เก่งกว่ามาตบมันแค่นั้นเองใช่ปะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วนะครับผมกดแชร์คลิปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนไป let's go ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน้องๆหนูๆทุกคนนะครับมากับท่าน BIKII X2 แล้วก็มากับ เด็กอายุ12อ่ะทุกคนว่าฝีมือมันจะได้เหรอไหนลองเอามา test ดูหน่อยที่ว่าแบบเด็ก12อ่ะมันจะเล่นผิวได้เหรอครับ ปาดขวายิงเพื่อหวังผลโอ้โหยิงแบบนี้ ไม่ได้โอ้โห เทียบท่าน BIKII ไม่ได้เลยแม้แต่ครึ่งเดียว แต่ท่าน BIKII ว่าไงโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยไป ว่าคนผิวอ่ะเขาเล่นกันยังไงเว้ยน้องชายปาดไป ปาดขวามาแป้ง หาตัวกันไปก่อน ไอ้ปุนก๊อตว่าไง ปุนก๊อตครับ นักแข่งโปรลีกโอ้ยงั้นแหละฝีมือไม่ได้โอ้ดูดิ ยิงแต่ตัวครับทุกคน เอาละปิดไอวอลมาครับหมุนอ้อมตัวไปหนึ่งทีครับพันยาเหรอท่าน BIKII ก่อนแล้วกันเป้งโอ้โหท่าน BIKII โดนยัดตัวเป้ง เล่นอย่างผิวเล่นอย่างผิว ว่าไงปาดขวามาเพื่อหวังผลแล้วโดนเรียบร้อยครับ BIKII แตก เอาเลยฮะ2-4ไหวไม่ไหวเป้งดอกมายัดเข้าไปครับผมไอ้ปุนก๊อตครับตรงนี้เลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วเฮ้ยปาดขวามายิงแล้วตั้งไอวอลเข้าไปปาดขวาอีกหนึ่งทีเรายัดเข้าหัวไปหัวกระบาลแยกหันกลับหลังมาเจออีกหนึ่งตัวต้องจุกก่อนยิงเข้ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้ว ยังไงยังไงตั้งไอวอลปิดไปแล้วครับ เอาละพันยาก่อนล้มไปหนึ่งครับเขาไม่ชุบกันด้วยนะทุกคนเอ้ยถือว่าใช้ได้คัดมาดีคัดมาดี เอาละปุนก๊อตไหวไม่ไหวครับปุนก๊อตโดดออกมาปิดไอ้บอลไปก่อนด้านซ้ายมีด้านขวามีครับอุ้ยโดนยิงโอ้ยัดหลังรัวๆก็แตกตายเลยโอ้โหเกมแรกครับโดนนำไปก่อนแล้ว 1-0 ครับ เอาละเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราจัดภาพดูที่นะน้องปุนก๊อตก่อนละกันอันนี้เป็นเด็ก12นะครับที่ได้เข้าแข่งโปรลีกนะครับในทีม EXP Esport นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าฝีมือน้องเขาเนี่ยพอได้หรือเปล่าถ้าจะมาเป็นแบบสายยิงหัวไฮล็อกไฮไลท์มาตาฟาเกอร์ นี่ครับกำลัง warm ตั้งนั่งตั้งด้วยนะเอ้ยหัวแตกเลยเม็ดเดียวพอไม่ต้องคุยเยอะไม่ต้องคุยเยอะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ โอ้ยหลังก็เข้าหลังก็เข้าปาดขวามายิงยัด โดดมาเจอกันหน้าต่อหน้าตาต่อตา เอาละท่าน BIKII อยู่ไหนเนี่ยท่าน BIKII พันยาก่อนปิดไอ้วอพันยาไอ้ปุนก๊อตไหวไม่ไหวโอ้โหแล้วเขายิงยัดแบบรัวกระหน่ำซัมเมอร์เซลเกิน ไม่ไหวละจังหวะนี้โดดมาแล้วยิงยัดเข้าไปกลางหลัง ไอ้วอปิดตั้งเข้ามาได้นี่ไงยัดเข้าไปแต่ว่าไม่ล้มนะเมื่อกี้นะไอ้วอทันเป้ง ท่าน BIKII เอาหน่อยท่าน BIKII ท่าน BIKII จุกก่อนให้น้องปุนจ้อยน้องปุนโดนยัดเรียบร้อยเลยครับ โอ้น้องปุนโดนซ้ำออกจากเกมไปท่าน BIKII ต้องโชว์ให้น้องมันดูครับบอกว่าไม่อยากโชว์นะเนี่ยที่เล่นเนี่ยไม่ใช่เลยหรอกที่ตั้ง ice wall ปิดตัวเองเนี่ยแค่ไม่อยากโชว์อุ้ยโอ้โหยัดเข้ามาตะเกียบแบบนี้เจ็บนะต้องโชว์ผิวครับปาดขวาเป้ง ice wall ปิดเข้ามาครับ ปาดซ้ายมาเจอแล้วยัดเข้ามาโดนตัวก่อน พันยาแป๊บหนึ่งค่อยคุยค่อยพูดค่อยจากัน คนเขามันเชิงตึงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะโอ้ย ยังไงยังไงยังไง เปิด ice wall ครับออกซ้ายมาปาดขวามายิงเป้งโดนหัวไป ice wall ปิดเข้ามาแล้วโดดมาอีกหนึ่งนัดเป้งเข้าไปครับโดนตัวเข้ามาแล้วก็ทะลุ ice wall ออกมายิงยัดส่วนเข้ามาแล้วปิด ice wall ไปก่อนกระโดดถอยหลังเจอแล้วครับปาดขวามาโดดกำลังจะโดดสวนกันแล้วนะวิ่งออม ice wall อีกหนึ่งทีครับโดดกลับหลังมายิงแบบสวยๆปิด ice wall แล้วรอเขาโดดมาลั่วๆไปแบบนี้ครับผมหัวแตกมันฟักเกอร์ก็บอกแล้วว่าไม่อยากโชว์น้องปุนเยอะไม่ใช่เลยหรอก
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียง2เพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy UID ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บ24 Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับ สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา UID ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ UID ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ 3,697 เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมแล้ว 3,697 เพชรอีกแล้วปามปามมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ย 3,697 เพชรอีกแล้ว3 ครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ID พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจาก2เพชรนะ1 2 3ปั๊บ 11,268 เพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ24 Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับ24 Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
พี่กิมโนหนึ่งยืนตึงยืนหนึ่งยืนก๊อตอยู่แล้วในโลกใบนี้ น้องปุณบอกโอ้โหไม่ได้ละจังหวะนี้ต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้วล่ะ ไม่ไหวก็บอกนะน้องปุณนะ ไม่ต้องแบบเกรงใจพี่ก็ได้นะถ้าฝีมือไม่ถึงอ่ะน้องชาย <coughs> เฮ้ยดูเหมือนไม่พอใจอะครับเหมือนไม่พอใจอะครับโชว์ช่ำหรอน้องชาย ไปครับไอวอลเปิดเข้ามาแล้วครับดันไปเลยครับปุณกร มาตาฟาเกอร์ เปิดอันนี้ให้ดู ฝ่ายขวายิงเพื่อหวังผลครับน้องปุณว่าไงครับตอนนี้ตีเสมอกันอยู่1-1ครับ เฮ้ยโอ้โหปาดขวาแล้ว1เม็ดเข้าหัวไปกระจุยกระจายครับออกซ้ายมายิงเป้งโอ้ย2หัวแล้วครับ2หัวแล้วอย่างหล่อเลยโอ้ย2หัวอย่างหล่อเอาไงครับน้องปุณครับอ้าวแล้วท่านพิกิอ้าว เมื่อกี้เหมือนโดนยิง2นัดนะท่านพิกิโดนปังๆแล้วตายเลยนะโอ้2นัดเฉย2นัดเฉยโอ้ไม่ไหวเลย โอ้โดนน้ำแล้ว2-1แล้วทุกคนไหวไม่ไหวเนี่ยแบบนี้โอ้โหเอาเด็กมาทารุณเกินพี่อ่ะเนาะ หรือว่าน้องปุณเขาจะแบบไม่ไหววะ เราควรให้โอกาสน้องเขาได้แบบไปฝึกปรือฝึกฝีมือกันก่อนดีหรือเปล่าวะพี่ว่าถ้าแบบฝีมือไม่ถึงแบบนี้แบบโอ้โหคนดูไม่อินเลย หรือว่าพี่จับน้องปุณไปเจอกับลาเต้เลยดีปะ น้องปุณเขาจะไหวกับลาเต้เหรอทุกคนว่าไง ทุกคนว่าพี่เอาไปเจอลาเต้โอ้โหตอนแรกว่าจะเอาไปเจอกับ2002แต่ว่าเขาแบบโอ้ทักไปหลายรอบแล้วเขาไม่ตอบ เลย เขาไม่ตอบพี่อะครับ2002ไอ้นาจารย์ไม่อยากเล่นกับพี่อะไม่อยากเล่นกับน้องปุณอะ ไม่เป็นไรเขาไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูลาเต้ว่าลาเต้จะเล่นไหมหรือลาเต้ไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่เป็นไร ลาเต้ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรเฮ้ยท่านพิกกี้ครับเปิดหัวเข้าไปแล้ว1เม็ดครับปาดขวายิงเพื่อหวังผลอีกทีนึงครับดันเข้ามาครับ น้องปุณยัดเข้าไปต้องโชว์ฟอร์มเลยเป้งโอ้โหยังไม่เข้าหัวนะฮะยังไม่เข้ามือเปล่าน้องชายเพิ่งได้ไป1คิวเองนะอุ้ยเกือบล่วงครับทางไอวอลปิดเข้ามาท่านพิกกี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวไปดูหน่อยในระหว่างที่เขาพันยาท่านพิกกี้ปาดขวามาเป้งอุ้ยแล้วด้านหลังเข้าครับด้านหลังเข้าครับ เหมือนจะเจออุ้ยเราเจอ2ตัวครับโอ้ยโอ้โหโดนยัดเข้าหัวไปเลยครับ มันหลายทางครับอุ้ยโลโหทอมสันเฉยเลยทอมสันเฉยเอาไงโอ้โหเราดูผิวดูผิวดูความผิวดูความผิวทุกคนว่าไงอ่ะ โอ้โหโดดยิงตั้งโดดยิงตั้งเลยตั้งนั่งนั่งตั้งด้วยนะโอ้โหนั่งบิดด้วยเมื่อกี้ เอาดิแป้งอุ้ยหัวรั่วหัวรั่วนั่งตั้งด้วยเอาดิเอาดิ เอาแล้วตอนนี้หวั่นแล้วมีหวั่นแล้วพี่บอกเลย2 2 1 2 1ต้องมีปุ้ยหลังเข้าโอ้โหเรายัด โคตรเจ็บแป้ง อุ้ยทอมสันด้วยเกิน ปาดขอยิงว่าหวังผลอุ้ยไอวอลปิดไปอ้าวตายวงปะนั่น เอานะไอปุนต้องถอยก่อนครับถอยดูเชิงถอยดูเชิง ไอวอลปิดเข้ามาด้านหน้าเพื่อวิ่งปาดขวายิงเพื่อหวังผลครับโดนตูดไป67 damage ครับผมปิดไอวอลเข้ามาแล้วด้านขวามีอีกหนึ่งตัวโดนออกซ้ายก่อนลักกัน มี2ตัวครับโหด้วยความผิวครับทิ้งมาดูผิวครับ โอ้โหนี่ขนาดมายังไม่เต็มตัวนะทุกคนมีใคร FC น้องปุนมาอยากเห็นน้องปุนแบบเวอร์ชั่นพัฒนากว่านี้ป่ะเดี๋ยวจัดให้ได้เลยนะเนี่ย ไอวอลปิดเข้ามาเป็นครึ่งวงกลมครับวิ่งอ้อมตัวอุ้ยเราเจอกันแล้วครับข้างหลังป่าสวัสดมาด้านหน้ามีอีกหนึ่งตัว SKS ครับเอาแล้วฮะแล้วตรงนี้ยังไงครับแป้งอุ้ยหัวแตกครับเหลือ1-1เหลือ1-1โดดซ้ายมาโดดซ้ายมาอุ้ยหัวแตกไปแล้วแป้งอุ้ยหัวแตกอีกหัวแตกหมดตี โอ้โห เฮ้ยมีชุบมีชุบไอ้น้องปุณบอกให้ชุบเหรอโอ้ยเกินปุณให้ชุบเฉยเร็วปุณต้องไม่ให้ชุบดิน้องชาย โอ้มันทำแบบนี้ไม่ได้หรอกโอ้เกินโอ้จะชนะอยู่แล้วต่อยหน้ามันต่อยหน้ามันต่อยหน้ามันมันจะโกงเราต้อยหือ headshot เอาไปดิหน้าแหกไปดิครับน้องปุณบอกก็ลุกมาเลยจะลุกมาอีกกี่รอบก็ได้ คิดว่าจะโกงเด็กอายุ12แล้วมันเท่เหรอครับพี่ชาย โหจะโกงเด็กอายุ12อ่ะทุกคนว่าไงอ่ะ ไม่เท่เลยไม่หล่อหล่อเท่เฟี้ยวกระเจียวง้อเลยอ่ะ ถ้าเป็นแอคอาร์ต smart dog มาเดี๋ยวเรามาดูเกมที่ตอนนี้เกมที่5แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวก็รู้กันว่าน้องปุณมันจะมีฝีมือพอที่จะแบบ ได้ไปต่อหรือเปล่าได้ไปเจอกับตัวตึงๆหรือเปล่าหรือว่าแบบมีใครอยากเจอกับน้องปุณก็คอมเมนต์มาได้นะอยากให้น้องปุณไปเจอกับใครอ่ะ หรือว่าพี่จำได้ว่า Xpension เคยแบบเอาปุณมาไอ้น้องปุณมาเกรียนพี่แบบมายิงพี่เท่าไหร่นะตอนนั้น7-3หรือ7-4วะแบบจริงๆแล้วพี่ก็แบบ ตั้งใจปล่อยช็อตนึกว่า Xpension เล่นน่ะพอรู้ว่าเป็นน้องปุณแล้วแบบมันเขิมมาให้พี่จัดกับน้องปุณอีกสักรอบไหม1-1อ่ะทุกคนว่าไง ให้พี่แบบ ใส่ชุดใหญ่กับน้องปุณอีกสักทีดีไหมวะทุกคนว่าพี่จะแกล้งเด็กหรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องถึงพี่ดีหรือใครอยากโอ้โห ยัดเข้ากระบาลแยกเลยเมื่อกี้นี้กลางหน้าผากเลยแป้ง หัวเกือบแตกไปครับ แล้ววิ่งอ้อมวนไปหนึ่งรอบครับน้องปุณครับแล้วเจอด้านหน้าอย่างนี้แล้วโอ้โหออกเกมไปแล้วครับสู้ไม่ไหวครับ เป็นบอทไปแล้วครับไอตัวนี้ครับใช่ป่ะน่าจะเป็นบอทนะ ท่าน BIKII วิ่งหาก่อนครับ นี่ท่าน BIKII เจอแล้ว ผมครับ2-2ยัดเข้ามาโดนหัว เข่านะไม่ใช่หัวแบบหัวเป้ง ปาดขวามาอีกเหมือนนั่นมันท่าน BIKII นะอย่าไปยิงฆ่า ไม่ได้หรอก เอาละพันยาก่อนครับน้องปุณครับเลือดไม่พร้อมครับ เลือดไม่พร้อมสู้ครับท่าน BIKII ว่าไงเป้งอุ้ยไอวอลปิดมาก่อนครับเป้งไอวอลบิดสวยๆครับตั้งบิดขวาตั้งซ้ายโคตรเท่เป็นไงสเต็ปพี่มันเริ่มผิวแล้วนะทุกคน เป้งอุ้ยไอวอลไอวอลไอวอลสวยเป้งโอ้ไอปุนล้มเฉยว่ะไอปุนล้มว่ะ พี่จะไหวเหรอวะทุกคน2-1 2-1ท่าน BIKII ต้องโชว์อีกละท่าน BIKII ต้องโชว์อีกละไหนว่าไงเป้งไอวอลปิดเข้ามาครับ ปาดขวามายิงเพื่อหวังผลโอ้โหมีการซิกแซกเห็นไหมบิดซ้ายบิดขวาเขาเรียกว่าเป็นการตั้งหลอก เจอแล้วด้านหน้าครับแป้งสะบัดเข้าหัวไปอุ้ยไอวอลปิดไม่มิดครับขอพันยาไปหนึ่งได้ไหมครับเอ้า ไอวอลมีรูยิงเฉยโอ้แอคด้วยโหไอวอลเป็นรูแล้วยิงแล้วแอคด้วยอ่ะทุกคนคิดว่าไงไอ้นี่มันเกินไปปะ เดี๋ยวเกมนี้ต้องเอาคืนหน่อยต้องตีตื้นต้องตีตื้น มาไอ้ปุนเกมนี้ต้องไม่ได้แล้วนะต้องโชว์ฟอร์มทีเด็ด เด็ดหัวมันนะดิ มาไอ้ปุนนำมาก่อนแล้วครับวิ่งนำมาก่อนแล้วครับปาดขวามาวิ่งดันเข้าไปปาดขวามาวิ่งดันเข้าไป เจอแล้วครับเหมือนเจอแล้วแต่เขายังไม่ลงมาท่าน BIKII ดันหน้า ดันหน้าไปต่อวิ่งขึ้นมาดันหาเฮ้ย ระยะไกลหัวแตกเลยไอ้ปุนจัดให้โอ้เกิน โหดเกินแป้งโอ้ยสองหัวลวดเฮ้ยสามเลยแป้งโอ้โหยังไม่ได้ครับ SKS ว่าไงครับ สองหัวไปแล้วครับโอ้โห double kill อย่างรวดเร็วครับน้องปุนก๊อต น้องปุนก๊อตหาครับตัวที่3อยู่ไหนครับ เฮ้ยท่าน BIKII จัดให้หนึ่งหัวแล้วเมื่อกี้นี้ครับล้มไปล้มไป มาตัวสุดท้ายน้องปุน แป้งเฮ้ยโห ไอ้ปุนช็อตโคตรเวอร์ทุกคน เวอร์เกินไม่โห เวอร์ไปปะเนี่ย มา เกมนี้ปุนจะรอดไหมทุกคนว่าไงโดดยิงเนี่ยทำเป็นตั้งยิงนั่งเว้ยทำเป็นโชว์ช่ำ อยากล้างตาว่ะ พี่อยากล้างตากับไอ้นี่เหลือเกิน มาน้องปุนครับดันเข้ามาแล้วครับ อ้าวมีบอทหนึ่งครับใช่ไหมเพราะมันมีคนหนึ่งออกไงมันเหมือน2-3อ่ะแล้วมีบอทหนึ่งโอ้มันไม่น่าจะไหวกับโอ้ แล้วสวยๆไปดิครับ ยืนขานิ่งๆก็หัวแตกครับแล้วดูนั่งตั้งอย่างพริ้วโอ้โหอยากจับเจอกับลาเต้แต่ไม่รู้ว่าลาเต้เขาจะเล่นหรือเปล่าวะ แป้งปัดขวามาแล้วนั่งตั้งไอวอลไปครับผม เจอมาโอ้โหแล้วหัวแตกไปอีกหนึ่ง motherfucker เลย โหคมอยู่นะเนี่ยเริ่มเข้ามือแล้วเขาเริ่มเข้ามือแล้วท่าน BIKII ว่าไงนะโอ้ยท่าน BIKII ยัดลูกซองใส่หัวกระบาลแยกครับ บอกเลยว่าเมื่อกี้นี่ไม่ไหวเลย โอ้โหโคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งอย่างเงี้ยหมายถึงฝั่งนู้นนะโคตรเจ๋งสู้2-2-4สู้ไม่ได้ท่าน BIKII โชว์ฟอร์มโชว์เดือดโชว์ช่ำโชว์ตึง ยัดไอวอลแล้วนะ ออกมาแล้วยัดเข้ามา ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันรอดไอ้น้องชายอย่าเพิ่งฆ่ามันปล่อยมันวิ่งถอยมาปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ให้มันมีชีวิตรอดหน่อยเฮ้ยเพิ่งไปทำมันดิน้องชายปล่อยมันหน่อยปล่อยมันหน่อย ปล่อยมันปล่อยมันให้มันเข้ามาหน่อยให้มันพันยาหน่อย ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามามันตายวงแล้วมั้งนั่นน่ะเปิดไอวอลมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ปล่อยมันเล่นปล่อยมันเล่น ปล่อยมันเล่นยิงยัดเข้ามาโอ้โห คนละนัดไปดิครับ คนละนัดไปดิครับหัวแต้เกมที่8กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับจริงๆมันก็ ไม่ขนามืออยู่แล้วเพราะว่ามัน มีบอทหนึ่งแต่ว่าเราก็ได้ดูฝีมือไงว่าไอ้ปุนมันจะไหวหรือเปล่าใช่ไหมทุกคน ว่าพอได้ปะทุกคนว่าไอ้วิวกับไอ้ปุนเนี่ยใครดุกว่ากันวะหอยสังกับไอ้ปุนก๊อตเนี่ย เอาใครดีวะเองว่าใครดุกันหรือว่าหาเลย ว่าไอ้วิวกับไอ้ปุนเนี่ยใส่จับใส่กันเลยว่าใครจะเดือดกว่ากันเอ้าแล้วท่านพิกกี้เหมือนโชว์ตึงอ่ะจังหวะนี้วิ่งมาแล้วยัดเข้าหัวล้มไปหนึ่งโอ้ยแล้วเจอด้านหน้าอีกไอ้วอดันเข้ามาครับดันไม่สนใจครับน้องบอดเอาไปอีกหนึ่งหัว ว่าไงครับปาดขวามาเจออีกยัดไอ้วอปิดเข้ามาโอ้โหแล้ววิ่งอ้อมครับโอ้โชว์ช่ำโชว์ผิวอะไรเนี่ยแล้วยิงยัดเข้าหัวไปอีกแล้วเขาไม่ล้มครับ แย่แล้วครับ โอ้โหมาแบบโชว์ตึงครับ แป้งอุ้ยโอ้ต้องหลบก่อนแล้วครับ เลือดมันโอ้ยโอ้ไม่ไหวละแป้งไอวอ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 สวย ไอ้ปุนก้อนครับโดดยัดเข้ามาปาดขวามายิงยัดเข้าไป แต่แดดแต่แดด ยังพันยาอยู่ คุณไหวไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวได้นะ ปาดสายมายิงเพื่อหวังผลยัดเข้ามายังโดนไอวอลอยู่ครับท่านพิกกี้ซ้ำออกจากเกมไปหนึ่ง เปิดไอวอลออกมาโอ้แล้วปุนเก็บน็อกไปแล้วโอ้แล้วโดนยิงยัดรัวๆโอ้โหเรียบร้อยกูยอมก็ได้อะ ถ้ามันจะยิงรัวขนาดนั้นนะมันยิง โหกูนึกว่าปืนกล ก็ปืนกลนะนี่ไงหัวแตกยืนนิ่งๆเก็บของเหรอ มาอีกครับ8 kill เหรอ8 kill เดี๋ยวเจอปุนก้อน12 kill ไปแล้วอ่ะตอนนี้13 kill ไปแล้วอ่ะ แค่8 kill มันไม่ขนามือพี่หลอยน้องชายปาดขวามาปาดขวาไปอีกรอเชิงรอดึงเชิงเป้ง แอคดิแอคดิ ตัดภาพให้แอคเลยนี่ตัดภาพให้แอคเลยเป็นไงรออะไร คนมันจะตึงทำยังไงมันก็ตึง มาเกมนี้ไอ้ปุนมันจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะนั้นๆตอนนี้นำ5-3แล้ว อ่อนให้หน่อยดีไหมนะ หรือว่าแบบ ชนะไปเลย แหมไอ้ปุนมันจะโชว์ MP40 หรือเปล่าเนี่ย มันจะโชว์ช่ำหรือเปล่าวะ ท่านพิกกี้นำเชิงไปครับวิ่งมากระโดดต่อยกระโดดต่อยอย่างเทพมาดาฟาเกอร์เอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยสไนสะดุ้งโหจังหวะแบบนี้สะดุ้งดิครับรออะไรเกินไอวอล3ชั้นอะเอางี้ดีกว่ากลัวปาดขวามาครับดันเข้าใส่เลย ไอ้ปูนออกซ้ายไอ้ปูนออกซ้ายวิ่งไปล้อไปน้องชายปังปาดขวาอุ้ยอุ้ยแล้วไอ้วอลมันเด้งไปนู่น เอานี่บอทนี่หว่าโอ้โหไม่น่าโชว์สเต็ปเลยเอายิงง่ายๆก็ได้เป้งเป้งนี่แน่ เอามันบอดไงมันยิงแบบไหนก็ได้ไงทุกคน ไม่เห็นต้องโชว์ช่ำโดดสะบัดโดดสะบัดนี่ไอ้ปุนว่าไงอุ้ย โอ้โห sniper ไม่ไหวเลย ไอ้ปุนสู้ๆเราโดนเหลี่ยมละบ้าหรือเปล่าเล่นแบบนี้มันเล่นสไนปอก sniper โอ้โหโดน SKS ย่ำหัวว่ะ งานงอกละ ปังเอาหัวมันน้องชายปังเอาหัวมันน้องชายปังเอาหัวมัน SKS กดหัวมันโอ้โหมันยิงยากนะเนี่ย ไอ้ปุนไหวไม่ไหวโอ้ไอ้ปุนไม่น่าไหวว่ะดูทรงแล้วเนี่ย 3-1 ว่ะเฮ้ย เป้งโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วเป้งไอ้ปุนมึงสะบัดโดนเลยนั่นน่ะ ไอวอลปิดอ้อมตัวเองครับเลือดเหลือ17ครับ เลือดเหลือ17ครับโดนเจาะไอวอลรัวๆครับเลือดโดนเจาะไอวอลรัวๆแล้วครับโอ้ยมันกลัวแพ้อะไรขนาดนั้นเฮ้ย ไม่เห็นต้องกลัวแพ้ขนาดนี้เลยโอ้ย สะดุ้งดิครับ สะดุ้งดิครับ <laughs> เกมนี้ครับ พี่จะต้องขึ้นนำให้ได้ห้ามให้มันตีเสมอเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะโอ้โหชีวิตอาจจะหาไม่อาจจะยากแล้วทีเนี้ยชีวิตอาจจะอยู่ยากละ อีกพี่ปุนก้อนครับ จัดไปแล้ว15 kill ท่าน BIKII ก็ช่วยเหลืออยู่นะก็7 kill อยู่นะเก โอ้ยอย่าให้พี่ต้องใส่เต็มเลยพี่เดี๋ยวเขาไม่ไหวไง มุมสูงหน่อยไหมดูมุมสูงหน่อยไหม วาบ นี่ครับ นี่ครับมุมสูงช่วยกันเหลี่ยมช่วยกันตึงไอ้ BIKII วิ่งวนวิ่งวนไปหนึ่งทีวิ่งวนไปหนึ่งทีปาดขวายิงเพื่อหวังผลโอ้โหแล้วไอ้ปุนจัดไปหนึ่งน็อกดาวน์ครับท่าน BIKII ตั้ง ice wall ปิดแล้วอยู่ด้วยกันเฮ้ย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 อย่ายิงยัดกูแบบนี้ แป้งนี่ไงหัวแตกไปดิมึงยิงยัดอะไรกูขนาดนั้นล่ะ พูดไม่รู้เรื่องรู้ราวและไอ้นั่นชุบตัวเองขึ้นมาเฉย8 kill เวอร์เฮ้ยปุนก๊อตโดนยิงรุ่นหัวรุ่นรัวๆอีกแล้วรุ่นรัวๆแล้วท่าน BIKII มาแล้วท่าน BIKII ว่าไงวิ่งมายัดข้างหลังโอ้โหมันโดน ice wall แล้วข้างบนเขายังไม่รู้หรือไงท่าน BIKII จะขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะช่วยปุนก่อนช่วยปุนปั๊บยัดโอ้โหแล้วเขาลวดตัวพี่อย่างเจ็บเลยทุกคนปาดขวามาปาดขวามาเจอไอ้ปุนไอ้ปุนวิ่งจูก่อนเลือดไม่เต็มนี่ครับยัดเข้าไปเรียบร้อยหัวแตกแล้วไอ้ปุนก็ล้มน็อกดาวน์ไปด้วยเหมือนกันครับโอ้โหไอ้ปุนแลกมาได้1 kill ก็จริงครับแต่ว่าท่าน BIKII ครับตรงนี้พันยาก่อนครับ โอ้โหแล้วโดนอ้อมครับโดนอ้อมครับท่าน BIKII โดนอ้อมโดนอ้อมแล้วทุกคนมาแล้วไอ้วอเกือบไม่ทันครับ เอานะฮะ ท่าน BIKII ปาดขวามาไอวอปิดเข้ามาครับเอาละ SKS ของเขาครับพ่อหนุ่ม BIKII จะทำงานได้หรือไม่ครับ เปิด ice wall มาอุ้ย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 หาทางไปต่อหาทางไปต่อปิด ice wall ก่อนแล้ววิ่งสวนกันไปหนึ่งทีสะบัดยัดเข้ามาแล้ว ice wall ปิดเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วซ้ำออกจากเกมไปก่อนหนึ่งคน เอาละวิ่งขึ้นข้างบนไปก่อนครับ ปาดขวามาเจอแล้ว ปาดขวาไปยิงเป้งโอ้ SKS ครับยังไม่ทำงานครับ โดดมาสิครับ ดักรอแล้วฮะดักรอแล้วมาตาฟาเกอร์เป้งยังไม่โดนครับเอาแล้ว ปาดขวาปาดซ้าย ลงแล้วข้างล่างรอเลยละกันมา มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ 2-1 ก็ไม่ถือว่าลุมนะไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ฮะเจอแป้งโอ้โหสเก็ตมันโดนหัวแบบ19 damage ได้ไงเนี่ยมันต้องแบบโดน damage เต็มดิทุกคน เอาละครับปาดขวาปาดขวาโอ้โหมันวิ่งอ้อมซ้ายแล้ว แป้งไอวอครับโอ้โหไอวออย่างเร็วบอกเลยไม่ได้กินพี่ง่ายๆหรอกน้องชาย มันอยู่ด้านหลังว่ะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันมาแล้วอุ้ยไอวอปิดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาโผล่ ไอ้เหี้ยชิบหายละแล้วไอวอโอ้ยไอวออ้อมตัวไอวอขาวอะของมันนะทุกคนเชียเราต้องพันยาว่ะ เอาละมันวิ่งอ้อมพี่แล้วมันวิ่งอ้อมพี่แล้วไม่ไหวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวทุกคนพี่ไม่ไหว โอ้ย ยอมตายก็ได้ ถ้ามึงจะแบบขนาดนั้นมาโอ้ย ใครเข้ามา ไปพี่ปุ่นก่อนครับโอ้โหแล้วยิงแบบนี้เลยเหรอยิงรัวแบบนี้เลยเหรอเกินดันไอวอลไปครับดันไอวอลไปครับ เจอแล้วครับปาดขวายิงเพื่อหวังผลครับปุ่นก๊อตท่านพิกกี้บอกไม่รอละมันเกินไปละมันจะใช้ปืนกลยิงอย่างนี้ ไม่ได้หรอก ปาดซ้าย อ๊อบเอาห้าลูดมาทีละสองนัดลูดทีละสองนัดแบบข่มขู่ไงข่มขู่ไงเจอได้เจอได้รูดนี่รูดไปเลยรูดไปเลยเดี๋ยวแพ้เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยไอ้ปุนจัดหัวไปหนึ่งแล้วไอ้ปุนจัดหัวไปหนึ่งแล้วน่าจัดหัวไปสองอย่างโก้โอ้โหบอกเลยว่าชิวๆ motherfucker เหลือตัวเดียวครับเพราะอีกคนนึงมันออกไปนานแล้ว bot มันไม่เล่นแล้วตอนนี้ bot มันหายไปแล้วครับ เอาละฮะตอนนี้เอ้ยแลกกันไป เอ้ยหัวไป1 เมตร1สะเก็ด1โอ้โห1เจ็บนะเมื่อกี้75 damage นี่กดดันไปไงเกียนมาเกียนกลับไม่โกง snipe หรอ snipe หรอน้องชายนี่พี่ตั้งใจกดดันมันเฉยๆนะไม่ได้ตั้งใจจะกะยิงแบบนี้หรอกกดดันให้มันโลกอ่ะนี่อ่ะไงยังไงจุกไปดิจุกไปดิไอ้ปุนจัดหน่อย ไอ้ปุนกี่ kill แล้ว18โอ้โหไอ้ปุน18 kill ทุกคน โอ้เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ จัดไอ้วอพี่ตั้งไอ้วอเกียนมันอยู่ตอนเนี้ยพี่ตั้งไอ้วอเกียนมันอยู่นี่ พี่ตั้งไอ้วอเกียนมัน ไอ้ปุนว่าไงปุน จัดมัน มันจะออกไหมมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว กูยังไม่รู้เลยแป้งโอ้ยโอ้โหโดนยัด แป้ง เอาหัวมันน้อง อย่าปล่อยให้มันร้อยนวล เอ้ยอ้าวเสร็จท่าน BIKII ดิจังหวะเมื่อกี้ ปล่อยให้ชุบด้วยมาดิปล่อยให้ชุบด้วยมาดิแอคถ่ายรูปนี่ ว้า เชี่ยละ เชี่ยละติดเล่นไงติดเล่นประจำไง ติดเล่นประจำไงไอ้ปุน ไอ้ปุน เริ่มเหลือน้อยอยู่น้องเป้ง เป้ง ดูมุมมันไหม มาดิมึงสู้กับน้องปุนดิเอาดิเอาโอ้ โอ้ ไม่ตั้งไอ้วอลข้างหลังตัวเองวะมึงตั้งข้างหน้าปิดตัวเองไถแบบนั้นทำไม เกมสุดท้ายเกมตัดสินว่าจัดได้หรือเปล่านะฮะสำหรับน้องปุณจัดไป18 kill แล้ว นะโดดยิงเป้ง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  เอานะเดี๋ยวเรามาดูเชิงกันหน่อย ฮึบฮึบฮึบ ท่าน BIKII ยืนตึงยืนตึงยืนหนึ่งยืนตึงในโลกล่าใบนี้ว่าไงท่าน BIKII ลงเลยป่ะท่าน BIKII ท่าน BIKII ท่าน BIKII ว่าไงครับท่าน BIKII น้องปุณโค้งท่าน BIKII ลนลนลนแป้งนี่เอาดิมาดิยิงมายิงกลับไม่โกงเอามาดิมาดิไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอโอ้ยไอ้ปุณก็จัดไปแล้วหนึ่งหัวครับไอ้ปุณก็จัดไปแล้วครับเอาแล้วมีเหวอครับ2-1โอ้โหถ้า3คนยังไงก็เอาพวกพี่ไม่ลงเอางี้ดีกว่านะ เปิดเดิมพันเลยดีไหมทุกคนเปิดเดิมพันเลยดีไหม โอ้โหอยากมีเดิมพันว่ะ อยากมีเดิมพัน4-4ยิงหัวว่ะ เดี๋ยวก็เวอร์ไปไม่ดีหรอกเฮ้ยนั่น BIKII โดดใส่ว่ะลูกซอง M1887 เข้าหัวเข้าไปไม่ใช่ M1887 M1014 โดนหัวไปแล้วครับแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวสุดท้ายเท่านั้นครับ แม่งโหยัดเข้ากลางฟ้าครับเมื่อมองฟ้า ยิงโดนแต่นก ไป ไหนละมันออกด้านหน้าไปแล้วทุกคน ปั๊บเข้าหลังแป้งโอ้ยหัวแตกเลยครับน้องปุณเข้าหลังหัวแตกเลยครับ โอ้โหบอกเลยว่าน้องปุณคนนี้มันเอาจัดๆนะเด็กอายุ12เท่านั้นนะทุกคนนะมันทำได้ขนาดนี้มันเวอร์ไปหรือเปล่ากี่ kill สรุปทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดู19 kill ท่าน BIKII 10 kill นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆถ้าน้องๆคนไหน อายุเท่านี้อายุน้อยๆแบบนี้แล้วฝีมือดีขนาดนี้ส่งคลิปเข้ามาให้พี่ดู คอมเมนต์มาว่าผมครับอายุเท่านี้ครับเล่นได้แบบนี้ครับเดี๋ยวพี่ไปดูถ้าเก่งจริงเดี๋ยวพี่ปั้นเป็นนักแข่งเลยดีกว่าว่ะเด็กแบบนี้อนาคตไกลว่ะทุกคน โอเคปะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
言葉にすれば消えちゃう関係なら、言葉を消せばいいやって。